สบายดี มื้อนี้ก็อยู่กับช่องแม่พัดไซตามเคยเนาะ มื้อนี้แม่พัดไซสิพามาเก็บหมากถั่วสดๆจากสวนเลย ตามมาเลย นี่หมากถั่ว อันนี้สงสัยยังบ่ได้ที่ บ่เก็บบ่เอาเนาะ หาเอาตัวมันเบ่งๆโลด เอาตัวมันเบ่งๆพอดีกินกรอบๆ โอ้ มันคือผ่านแท้ เลาะไปเรื่อยๆ ตัวมันกรอบๆฉันเอาเนาะ นี่ ตัวมันเป็นจั่งซี้แหละ เอา นี่ ได้แล้วหมากหนึ่ง หมากถั่วก็ปลูกเอง อยู่แบบพอเพียง อันนี้เขาฮ้องว่าหมากถั่วยาว อันนี้หมากถั่วยาว หมากถั่วตั้งก็มีได้แถวนี้ พอได้เก็บไปขายส่งตลาดตอนเช้า แม่พัดไซก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ อันนี้สิเก็บไปกินตอนแลง มาทางนี้ อันนี้ก็อยู่นาเนาะ อยู่นาของแม่ อยู่นาของแม่พัดไซเอง ก็ยาวคักอีหลี กับ
ขึ้นหน้า ฮะ เห็นแต่ทางหลัง
นี่ นี่ เป็ด ปิดเอาสดๆจากสวนเลย ตัวใดมันบ่เบ่งก็บ่เอา เอาแต่ตัวมันเบ่งๆ กินจนแซ่บ งามอีหลี งามบ่ อ๋อ นี่ ตัวนี้แฮงงาม กินสามหมากก็อิ่ม มันผันกัน ขดเลยตัวนี้ แสงเบิดแล้วเนาะ หน้าดำแล้วมัน ดำ
ผู้อยากซื้อก็มาซื้อข้าวสวนก็ได้เด้อ
ผู้ใดอยากซื้อก็มาซื้อเลยเด้อ อยู่สวน สวนแม่พันชัยแล้วก็สวนแม่ตุก็ได้เนาะ มีสองสื่อ แม่ตุลุงคำเด้อ ปิดไปขายหลายเถื่อแล้วมันก็สิบ่ดกปานใดเนาะ หมักถั่วพันละเยอะ หมักถั่วยาว หมักถั่วยาว พอบ่ พอบ่ เอาอีกบ่ หมักถั่วแดงก็มีได้ นี่มาบอกถั่วแดงเนาะ นี่หมักถั่วแดง นี่เหรอ อันนี้ เขาห่อหมักถั่วยังบ่ฮู้ หมักถั่วแดงบ่ แม่นบ่ ถั่วแดง ปลูก2,000 หมักถั่วแดงนำ แล้วก็ นี่พริกก็มีเนาะ หาเอาตัวมันเบ่งๆ ตัวนี้มันบ่เบ่งบ่เอา มันกินบ่กรอบมันบ่เบ่ง อยู่พี่ หมักถั่วยาวนี่เบ่งคัก มีแต่หน่วยน้อยๆแถวนี้มันยังบ่ใหญ่ เอาบ่ เอาบ่สำ ใช้ชีวิตแบบพอเพียง พี่ดู
ตัวแดงไง
โอ้ โหเบงขนาดเลยนี่ เนาะ เอาบัตรชอกเลยเนาะ ตัวนี้พอ
นี่หันงาน
ทางนี้บ่ โอ้ พอแล้วมัน
เอาตัวนี้แหละพอแล้วไปเบิ่งดอกไม้
ก็สิแซ่บเนาะ กรอบคักเลย กินให้พี่น้องเบิ่งเลยบ่นี่ เราต้องเอาไปล้างก่อนเด้อเพราะว่า เราก็ใส่ สีดกันแมลงหมอกแมลงไหม้แน่ กินสดบ่ได้ นี่งามเลยเฮ้ย เอาอีก หน่อยหนึ่งพอ ไป พอละ นี่ คิดว่าเบิดแล้วสำนึกกะ
เบิ่งดอกไม้ครับ
อันนี้กา ผักบัวเนาะ ผักบัวแม่พัดไซปลูกเอง แม่น้องพัดไซนี่ เบิ่งคือคนขี้ข้านหาดูอยู่ได้ นี่ มันแก้วเอาไว้ ยามหน้าจะหน่อยเราจะเอาไปปลูก
เอาไว้ทับวงนะ
บ่ มันแก้วใบมันแก้ว ใบมันแก้วแหละเนี่ย ผักบัวก็โอ้หลีเอา ใบผักบัวก็เด้อเนาะ
เอาไปเฮ็ดหยัง
ไปใช้เจียว เอาบ่ ผักบัว เอาไปใส่เจียวหมักพริกแซ่บ มันยามแล้งนะหดกะแห้งไว้ ผักบัวอันนี้ค่ะปะน้ำแล้วนี่สิเอาหัวมัน แล้วก็ปะน้ำมันชุดเลย อันนี้ ผักบัวยังบ่ฮู้เนาะ มันมีซองผักบัวผักบัวแบงผักบัวเลย บ่ฮู้ว่าเป็นผักบัวยัง พอแล้วเนาะ
เอาเบิ่งดอกไม้
ปะ ก็ใส่กระตากก็ตะ ใช่ช่างลงตุ้งติ้ง นี่ดอกไม้ ดอกไม้ปลูกไว้เห็ดยำกินดองอะไรก็จะเอาไปเห็ดผักควันดอกไม้ค่ะดอกดาวเฮือง นี่ใครสนใจก็ สอบถามได้เด้อ เมื่อเบิ่งต้นอีกต้นนี้กำลังกล้าใหม่นี่ กำลังใหญ่ ใกล้สิเป็นเผื่อสิเป็นดอกก็ยังเฮิงเติบบ่เฮิงปานใดดอก ก็บ่เฮิงปานใด นี่ต้นนี้ใหญ่แล้วนี่ ใหญ่พอเอาไปเห็ดอัน ดอกไม้ไปเห็ดผักควันนะคะนี่ เอาไปเน็บคันผักควันนะนี่ แม่มาใส่ตอนกินดองก็มาเอานั่นนี่แหละ ไม่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
ได้เอาตัวตั้ง
หมักถั่วตั้ง เบิดแล้วถั่วตั้งเนาะ เก็บเอาไปขายอยู่ตลาดหมดแล้วถั่วตั้งไหม เหลือแต่หมักถั่วยาว เท่านี้แหล้วเนาะ
เบิ่งดูในตาว่า
นี่ เอาพอกิน เอาไปไล่กินบ่เบิดมันสิเหี่ยวนี่ ถ้าให้มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ ฝากกด Subscribe นำ